ประชาชนกว่าพันคนจากสี่แขวงเข้ารับฟัง การปราศรัยกลุ่มเพื่อเชียงใหม่ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคุ้มคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ นำโดยหยกปนันรัตน์วิริยกุลสารผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เบอร์หนึ่งพร้อมด้วยกลุ่มผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่เบอร์หนึ่งถึงหกได้จัดงานปราศรัยพร้อมมอบนโยบายที่โดนโดนให้แก่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเขตเทศบาลและพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ การจัดงานปราศรัยครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลกันอย่างมากมาย โดยต่างเดินทางเข้ามาร่วมรับฟังนโยบายที่มีสาระนโยบายที่จับได้ ต้องได้นำนโยบาย ที่ไม่ใช่ความเพ้อฝันนโยบายที่กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ ทำได้การเสนอแนวทางเปลี่ยนเมือง ให้เป็นเชียงใหม่ เมืองแห่งความสุขนครของทุกชีวิตกับจุดหมายใหม่ พัฒนาเชียงใหม่ ที่ทันสมัย พร้อมแข่งขันในระดับโลกเส้นทางใหม่ เป็นเมืองที่เดินสะดวกนั่งสบายอยู่ร่มเย็นมีความปลอดภัยโอกาสใหม่คนเชียงใหม่ ต้องมีโอกาสเท่าทันโลก และอนาคตยั่งยืนเชียงใหม่ เมืองสีเขียวเติบโตอย่างยั่งยืนใจเมืองคือ ดี เอ็น เอ ของเชียงใหม่ รักษาพัฒนาต่อยอด อัตลักษณ์ การจัดงานปราศรัยครั้งนี้มีพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล และในเขตชุมชนเข้าร่วมรับฟังกว่า หนึ่งพัน คนท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่น สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน